ถ้ามีตังค์นะจะซื้อแพ็กเกจนี้เลยแหละพี่ปอ
แพ็กเกจที่คุณพูดคือไงฮะแพ็กเกจไปเที่ยว vacation
ก็เป็นแพ็กเกจแต่งงานนะคะของ W Hotel ที่
เหรอ
South Beach Hotel
อุ้ยมันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ South Beach หนึ่งล้านดอลลาร์เบาๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องดูค่ะ
<laughs> ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวมาอัปเดตนะคะ เอาใจคุณสาวๆกันหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าข่าวแรกของเรานะคะ จะเป็นเรื่องราวของสาวไฮโซมากความสามารถค่ะ ที่เธอแม้ว่าจะมีงานประจำแล้วค่ะ ก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวใหม่อีกด้วยค่ะ สำหรับเซเลบริตี้สาวสวยนะคะ คุณมะปรางมิสดาสุกนิตค่ะ ที่เห็นสวยมั่นแบบนี้นะคะ จะมีใครรู้ว่าเธอเคยทำงานประจำหลายที่ แต่ว่าเพราะความเบื่อค่ะ เลยเกิดปิ๊งไอเดียทำร้านขายของทาง Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ร่วมลงทุนกับเพื่อนๆ แบบว่ามาลงมือบริหารจัดการเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะ และสำหรับตัวเธอค่ะยอมรับว่างานตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแล้วก็ไม่มีอะไรที่มั่นคงค่ะ แต่ว่าเธอก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนะคะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เธอรักค่ะ
ชีวิตตอนนี้มันเหมือนกับเราเคยทำงานออฟฟิศมานานแล้ว แล้วเราก็อยู่ในจุดที่มันแบบอยากจะมีอะไรของตัวเองเล็กๆแล้วเราก็จะมีสามารถ manage ชีวิตในไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธุรกิจนะคะ จริงๆแล้วแบบทำอะไรที่มันแบบ ธุรกิจส่วนตัวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กันในออนไลน์ใน Facebook อะไรใน Instagram อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือดูหมดเลยก็คือเราดูของเรื่องของการตลาดกับเรื่องของประชาสัมพันธ์ แล้วก็เพื่อนของเพื่อนสนิทอีกคนนึงอะค่ะจะทำเรื่องของดูดู quality control ของพวกคุณภาพของสินค้า จริง ๆ แล้วพอเราทำกันอยู่สองคนเพื่อนกันอย่างเงี้ยปัญหามันไม่ค่อยมีเลยนะ มันน้อยมาก มันอยู่มันอยู่แค่ว่าแรก ๆ ของออกมาปีแรกของสินค้าที่เราทำเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบ ทำนองว่าแบบต้องควบคุมคุณภาพของพวก packaging ให้มันดูดี หรือว่ามันจะแตกง่ายไหมมันจะอะไรเพราะเราไม่เคยทำในเรื่องของการค้าขายมาก่อน เราทำเล็ก ๆ เป็นแบบแนวเพื่อนเพื่อนบอกต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้เป็นแบบโอ้ยิ่งใหญ่งานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่เพื่อนๆบอกว่าชีวิตชีวิตเธอดูสบายจังเลยจริงๆมันไม่สบายนะคะ แต่เราเก็บหอมรอมริบแล้วก็เราพอเราได้เงินมาเราก็เอาเข้ากองทุนที่เรามีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากดูอนาคตดูแลอนาคตตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแล้วนะคะ คุณมะปรางดูมีความสุขกับงานใหม่ที่ทำในตอนนี้มากๆเลยค่ะ